สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับเมื่อวานนี้เราได้คุยกันถึงเรื่องของความสำคัญที่เท่าเทียมกันและจำเป็นเหมือนกันในสายพระเนตรของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลายทุกคนซึ่งเป็นพระวรกายของพระเยซูวันนี้จะเป็นตอนที่สองนะครับที่พูดถึงเรื่องของในพระธรรมเอเฟซัสนะครับเอเฟซัสนั้นกล่าวอย่างนี้ครับว่า ของประทานที่พระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดประทานก็เพื่อจุดมุ่งหมายชัดเจน เอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบสองข้อสิบหกนะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เพื่อเตรียมธรรมิกชนให้เป็นคนที่จะรับใช้ เพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้เจริญขึ้น จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าจนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์ เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไป ถูกซัดไปซัดมาและหันไปเหมาด้วยลมปากแห่งคำสอนทุกอย่าง และด้วยเล่ห์กลของมนุษย์ตามอุบายฉลาดอันเป็นการล่อลวง แต่ให้เรายึดความจริงด้วยใจรักเพื่อจะจำเริญขึ้นทุกอย่างสู่พระองค์ผู้เป็นศีรษะคือพระคริสต์คือเนื่องจากพระองค์นั้น ร่างกายทั้งสิ้นที่ติดต่อสนิทและประสานกันโดยทุกๆข้อต่อที่ทรงประทานได้จำเริญขึ้นเติบโตด้วยความรักเมื่ออวัยวะทุกอย่างทำตามความเหมาะสมแล้ว พี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้ได้เห็นถึงจุดมุ่งหมายสองประการ ที่พระเจ้าประทานของประทานต่างๆที่พระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดให้จุดมุ่งหมายประการแรกนะครับก็คือพระเจ้าให้มาเพื่อใช้เตรียม ธรรมิกชน เตรียมตัวเราครับติดอาวุธครับ เตรียมธรรมิกชนแต่ละคนให้ขึ้นมาลุกขึ้นมาปฏิบัติรับใช้พระเจ้า นั่นคือประการแรก จุดมุ่งหมายประการที่สองก็คือพระเจ้าให้ของประทานมาเพื่อนำมาใช้เสริมสร้าง ให้ทั้งคริสตจักรเจริญเข้มแข็ง เพื่อว่าทุกคนนั้นจะถูกก่อร่างสร้างขึ้น มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อเราพิจารณาวัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายทั้งสองประการนี้ เราเห็นครับว่าคริสตจักรเป็นที่ตั้งคริสตจักรคือใครครับคริสตจักรก็คือกลุ่มคน กลุ่มคนที่พระเจ้าเรียกออกมารวมกัน ฉะนั้นเราจะต้องใช้ของประทานที่พระเจ้าประทานให้ ใช้สร้างซึ่งกันและกันเตรียมซึ่งกันและกันติดอาวุธให้กันและกัน เพื่อเราทุกคนจะสามารถปฏิบัติรับใช้พระเจ้าได้ นั่นคือกระบวนการหนึ่งในการสร้างสาวกนะครับ และประการต่อมาซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์ประการที่สองก็คือ สร้างคริสตจักรให้เจริญเข้มแข็ง ขยายแผ่นดินของพระเจ้าแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าพระคัมภีร์เน้นครับว่าก่อร่างสร้างขึ้นมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหากไม่เป็นอันเดียวกันเราไปด้วยกันไม่ได้ครับหากเรา ตั้งใจที่เป็นฝ่ายค้านตลอดก็คงจะไปด้วยกันไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะไม่เป็นอันหนึ่งเดียวกัน ฉะนั้นแม้ว่าฝ่ายค้าน ก็เป็นสิ่งที่ดีในแง่หนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อค้านแล้ว ตกไปหรือไม่มีเหตุผล ก็อย่าค้านหัวชนฝาครับ ค้านทุกเรื่องอะไรที่ไม่ถูกใจ ในความเห็นของเราเห็นว่าไม่ถูกต้องค้านได้ครับ แต่เมื่อค้านแล้วต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ ต้องฟังความถูกต้องต้องยึดหลักความจริงแม้ว่าบางครั้งเสียงส่วนน้อยก็อาจจะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงฉะนั้น พี่น้องครับเราเองนั้น จะต้องดูตัวเองเสมอว่าตัวเองนั้นทำอะไรที่เหมาะสมแล้วหรือยังทำอะไรที่ถูกต้องแล้วหรือยังขอพระเจ้าสำรวจและช่วยเราให้เรากลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณและสามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้กับ สิ่งต่างๆที่ไม่ถูกต้องได้ซึ่งพระคัมภีร์ตอนนี้ระบุชัดเจนครับลมปากแห่งคำสอนที่ซัดไปซัดมาหันไปเหมาด้วยเล่ห์กลของมนุษย์ ฉะนั้นพระคัมภีร์ ได้ทำให้เราเห็นชัดเจนครับว่าการที่เราเองนั้นจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นเป็นของประทานฝ่ายวิญญาณอย่างหนึ่ง เป็นของประทานเฉพาะบุคคลหรือเปล่าผมตอบว่าไม่ได้เป็นของประทานเฉพาะบุคคลอาจจะมีบางคน มีภาระใจในการช่วยเหลือคนอื่น เป็นบางคนเป็น caregiver ก็คือการให้ความดูแลให้ความเอาใจใส่คนอื่น เป็นความสามารถครับเป็นความสามารถพิเศษจริงๆแต่ เป็นสิ่งที่เรากำลังแสดงความรักต่อกันและกัน และนี่คือทุกคนต้องทำและต้องมีด้วย แม้ว่าจะเป็นของประทานเฉพาะบุคคลก็ตามแต่ว่าเป็นของประทานโดยส่วนรวมก็คือเราจะต้องมีความรักกับมีความรักต่อกันและกัน เพื่อเสริมสร้างพระกายของพระเยซู ก็คือคริสตจักรนั่นเอง และไม่เพียงแต่เสริมสร้างพระกายคนที่อยู่ในคริสตจักรก็คือบรรดามวลสมาชิก ที่พระเจ้าเรียกเขาออกมาให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกันกับเรานั้นก็จะได้รับการดูแลเช่นเดียวกันครับเมื่อเราแต่ละคนเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ เราก็จะสามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้กับคำสอนเทียมเท็จได้ หลายครั้งทีเดียวเราจะเห็นนะครับสมาชิกในคริสตจักรก็หันไป เข้ากับกลุ่มบางคนบางกลุ่มที่มีความมีคำสอนที่ผิดเพี้ยนไปนั่นเป็นสิ่งน่าเสียดายมากเพราะอะไรครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ดูแลอภิบาลไม่ได้เอาใจใส่ซึ่งกันและกันไม่ได้ตอบสนองความต้องการความจำเป็นหรือนิดของ คนแต่ละคนซึ่งอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมีความต้องการจำเป็นมากมีนิดมากนะครับ บางคนก็อาจจะไม่อยากให้มายุ่งกับชีวิตของเขาฉะนั้นก็ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเราประทานสติปัญญาให้กับพวกเรา ที่จะสังเกต สังเกตนั้นก็คือเป็นของประทานฝ่ายวิญญาณนะครับเป็นการแยกแยะเป็นการสังเกตวิญญาณ เพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะต้องมีของประทานด้านเรื่องเรื่องนี้ที่จะมองเห็นความต้องการฝ่ายวิญญาณของผู้คนที่เดินเข้ามาในคริสตจักรผู้คนที่ได้รับ การช่วยเหลือผู้คนที่ต้องรับการอภิบาล พี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจและอยากจะ ให้ข้อคิดจากพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่แปดนะครับ พระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่แปดครับ ถ้าเป็นการเตือนสติก็จงเตือนสติถ้าเป็นการบริจาคก็จงให้ด้วยใจกว้างขวาง ผู้ที่ครอบครองก็จงครอบครองด้วยเอาใจใส่ผู้ที่แสดงความเมตตาก็จงแสดงด้วยใจยินดี โปรดฟังอีกครั้งนะครับ ลงมาที่สิบสองข้อที่แปด ถ้าเป็นการเตือนสติก็จงเตือนสติ ถ้าเป็นการบริจาคก็จงให้ด้วยใจกว้างขวาง ผู้ที่ครอบครองก็จงครอบครองด้วยเอาใจใส่ ผู้ที่แสดงความเมตตาก็จงแสดงด้วยใจยินดี เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับเราจะเห็นว่าคำว่าเอาใจใส่หรือการหนุนจิตชูใจ ก็หมายถึงเป็นของประทานอย่างหนึ่ง ภาษากรีกนั้นใช้คำว่าพลาลา พาลาไปรอบๆนะครับเคลซิสก็คือการมาอยู่ข้างๆมาอยู่รอบๆเพื่อช่วยเหลือครับ นี่แหละครับคือองค์ประกอบของการรับใช้ ก็คือเราต้องอยู่เคียงข้างกันและกัน เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราต้อง ร่วมเดินทางไป เหมือนกับที่พระเยซูเดินทางร่วมกันกับสาวกสองคนไปที่เอมมาอุส ในขณะที่พระเยซูได้เดินทางไปพระองค์ก็อธิบาย ทำให้ได้เข้าใจว่าพระเมสสิยาเป็นยังไงพระเยซูเป็นยังไงการ เป็นขึ้นมีความตายนั้นคืออะไรการเดินเคียงข้างกันนั้นนำการหนุนใจ นำความกระจ่างแจ้ง ในพระวจนะของพระเจ้า นำความเติบโตลึกลงกับพระเจ้าให้กับผู้คนพี่น้องของเรา ขอพระเจ้าเสริมกำลังพวกเราทุกคนที่จะทำตามของประทานที่เราทั้งหลายแต่ละคนได้รับ เพื่อจะเสริมสร้างพระวรกายก็คือพวกเรากันเองนี่แหละครับให้เติบโตขึ้น ขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระคุณพระองค์ ในวันนี้พวกข้าพงหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า ขอของประทานของพระองค์ที่ประทานให้กับข้าพงทั้งหลายแล้วจะถูกใช้ ให้เป็นประโยชน์และจะถูกนำมาปฏิบัติ เพื่อที่ข้าพงหลายนั้นจะเสริมสร้างซึ่งกันและกัน สร้างความเข้มแข็งให้คริสตจักรของพระองค์สร้างความเข้มแข็ง สร้างความรักสร้างความเป็นอันหนึ่งเดียวกัน กับคริสตจักรของพระองค์ด้วยเถิด สรรเสริญขอบพระคุณพระองค์กราบทูลขอ พระคุณความรักของพระองค์ดำรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ